สำหรับ การเพิ่มตัว WiFi Stick นะฮะ กับตัว invt นะครับ เราจะทำการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ iMahome ที่อยู่ด้านซ้ายมือด้าน invt แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กดเข้าไปฮะ เสร็จแล้วก็จะเห็น ตัว สัญลักษณ์บวกด้านขวาบนนะฮะกดเข้าไปฮะ ก็จะมาตัวสแกนบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ ก็นำไปยิงกับบาร์โค้ด WiFi Stick ที่เราต้องการจะ ตั้งค่าเลยฮะ เสร็จแล้วก็จะมาหน้าตั้งค่าลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะอยากจะ ยิง map ให้ตรงหลังคาบ้านก็กดได้ที่ map ด้านบนขวาเลยนะครับ ขยายได้ครับ แล้วก็กดปักหมุดลงไปก็จะตรงกับจุดที่เราอยู่พอดีนะครับ ตัวอื่นๆก็ ตั้งค่าตามเดิมนะครับ ตัวนี้ จะเป็น อินเวอร์เตอร์ตัว ห้า เค นะฮะ ซึ่ง มาดูตรงด้านข้างของ อตัว invt ได้ครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็น ไทยนะครับ Thailand อยู่ไหน อยู่ไหน ไทยบาทนะฮะ สกุลเงินนะครับ แล้วก็ปรับตรง หน่วยเงินนะครับ สี่จุด แปดห้านะฮะ ผมปรับไว้ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ภายหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับว่าเราจะใช้ ชื่ออินเวอร์เตอร์ว่าอะไรนะครับ ก็จะตั้งเป็น ที่ Water Store ก็เป็น ห้า เค ขีดศูนย์สองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด complete ไป ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อตัว WiFi Stick นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกันครับ